แรง สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูพ่อน้องจรวดทำงานหน่อยนะครับ ทีมงานพี่เอ็มคนละฝันนะครับ มาตัดไม้ยูคานะครับ ทางออกก็จะแคบๆหน่อยนะครับ ระวังเลี่ยเด้อวันเองอ่ะ มีน้ำด้วยนะตรงนั้นนะ
สอดเดินกลวยตั้งหลักเช็คเขาจะในสาธิตนี้วันรองเอา เรื่องไหน
ก่อนอื่นก็ทำทางก่อนนะครับ ฝนก็เริ่มรินแล้วนะครับ ใส่ไม้เยอะไม่ได้นะครับ ตรงนี้ทางมันไม่ค่อยดีนะครับ พอน้องจรวดบอกว่าตัดยูคาตันละ200นะครับนี่ ทำทางก็250นะครับ ก็เป็น450นะครับ ตัดถูกกว่าที่อื่นนะครับ250เองนะครับ แต่มาแพงตรงที่ทำทางนะครับ ก็รวมกันเป็น เท่าไหร่นะครับ450เนาะ <laughs> ทำทางแพงนะครับ เพราะว่าทางมันจะ แคบด้วยนะครับ
กะว่าอยู่นี่อาทิตย์หนึ่งครับ <laughs> เกินนั่นนี่
<laughs> ทำทางนี่ทำทุกวันนะครับ เดี๋ยวไม่ได้คิดราคานะ ตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับคลอง ส่งน้ำนะครับ ลึกด้วยนะครับ ตรงนี้ โอกาสถ้ามันลื่นลงนี่เรียบร้อยเลยนะครับ วันนี้ก็ เมียซะเฮ้ย มาดู ZT180 ของ PM หน่อยนะครับ เอา มาแล้วนะครับ เอาไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะก็ได้นะครับ รถ เอ้ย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  เอา
ใช้นี่นะ
รถมาไม่ทันนะครับ มอไซค์มานะ
ว่าใส่ได้อีกนะ
เยอะ
เยอะ <laughs> ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เอาเป็นว่าประมาณ2 เที่ยว แล้วก็ลงไปอีกคันนะครับ ลงไป3 คันแล้วก็เอามาถ่าย
เที่ยวละตันนะ
ไหน
เที่ยวละตันนะ ได้ไหมตันหนึ่ง
โอ้เกือบ เหลือสักนิดหน่อยน่าจะได้นะ คันนี้ไม่ต้องเห็นกล้องก็แรงนะครับเพราะว่ามันแรงอยู่แล้วนะครับ <laughs> ถ้าเป็นคันอื่นนี่เห็นกล้องไม่ได้นะครับแรงก่อนเห็นกล้องนะครับ
โอ้นึกว่าจะขึ้นไม่ได้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสายพานหลุดซะแล้ว หลุดไปแล้วเมื่อกี้เส้นหนึ่ง
น่า <laughs> โอ้
อยู่นี่
ระวังจะได้ซะ
อ๋อ ยังเดี๋ยวไป จะไปงานต่อ
ต่อ
ใส่แล้วนะครับ
ครับ
นี่แอมหน้าตัน วูมาแล้วฝน
ฮะ
จับปะดง เจ๊บะ
ปีกระเจ๊วะ
เออไงเนี่ยไอ้ตึมมือเที่ยวพอเฮ้ยน้อง
พูดนั่นแหละปรึกไง
ฮะ
นี่กูเกิดมา มาที่เข้ามา ขนาดนี้ดูน่ารักเลยนะ
เอาฝนมาแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ